โลภโกรธหลงไม่ให้มีให้ไล่หนีออกไป จะทำใจให้ใสสะอาด พยาบาทตัดขาดจากนิวรณ์ จงตั้งอยู่ในคำสั่งสอนของพระบวรได้สั่งสอนพวกเรา ขอผลบุญที่พวกข้าทำในวันนี้ จงเป็นบารมีศักดิ์ศรีให้คุ้มครอง ขอบุญจงติดตามสนองขอให้สุขสมปองรับรองข้าตลอดไป ในปัจจุบันขอให้มีความสุข อย่ามีทุกข์โลคามาทำลาย ปวงข้าอย่ามีภัยอันตราย ขอให้สุขสบายทั้งหญิงชายทุกคนเถิด